ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมทอยนะครับ ตอนนี้ผมย้ายไป stream ใน Nimo แล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากรับชมผม stream GTA ก็สามารถเข้าไปใน Nimo แล้วก็พิมพ์ที่ช่องค้นหาว่า PopPa B3D ได้เลยนะครับผม ก็ POPPAB3D นะครับ หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ อย่าลืมเข้าไปดูใน Nimo กันเยอะๆล่ะ
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนในใจเธอไม่มี แค่มีสายลมอยู่ ก็คือฉัน เธอรู้ไหมเวลาที่เธอยิ้ม มันน่ารักและดีกว่าหลายอย่าง เธอรู้ไหมเวลาที่เธอท้อ อยู่ข้างฉันและก็เดินไปต่อ ไม่มีใครจะยืนข้างเธอได้ดีเท่าตัวเธอเอง และเรื่องร้ายที่ผ่านเข้ามาให้มีน้ำตาเท่านั้น และปัญหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงามแบบนี้ แบบนี้ ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนในใจเธอไม่มี แค่มีสายลมอยู่ ก็คือฉัน หากไม่ไหวให้มองไปบนท้องฟ้า ให้ดอกไม้ให้เป็นดังใจที่เหลือ
ฮัลโหลครับพี่นี่กระตุกกันอยู่ครับ
เธอยังสวยงาม
หรอ
ครับ
ไม่มีอะไรทำใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันก็เลยมาฟังเพลง
ใช่ไม่มีอะไรทำ
เธอจะไปขอร้องเธออีกครั้ง หากมันจำเป็นสำหรับเธอขนาดนั้น ง่วงนอนไว้เฮ้ย
อ๋อนึกว่าจะร้องแล้วเมื่อกี้
ทำแล้วผมดูพี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
พี่ชายคนนี้ร้องพอครับ
น่าจะใช่ครับ
ใช่ครับใช่
คนนี้เขาเสื้อดำครับเสื้อดำ
หรือว่าผมโชว์ skill skill ร้องเพลงให้ผมนะครับเดี๋ยวผมฟังนะครับ
โทรไป
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
เชียร์แล้วเดียว
เดินครับพอไหมครับพอไหมครับ
อีวาน
ก็ได้อยู่อะลองไปร้องให้สาวฟังดูดิ
อ๋อ ผมว่าสาวนะจะปวดหัวนะครับ พี่ชาย
สาวชอบครับเสียแบบนี้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อทอยครับ
อ๋อ อย่าบอกว่า FCOC นะครับ
เอ้ยเอ็งพาไปจีบสาวหน่อยดิพี่อยากจีบสาวอะแม่ง
พี่ครับตามมาเลยครับตามมา
ตัวไหนวะ
คนนี้ครับพี่ชาย
สักคนสักคน
คนนี้ครับคนนี้ครับ
ไอ้เชี่ยเขามีผัวแล้ว
เอ้ยคนที่ขี่หลังครับคนที่ขี่หลังนะครับยังไม่มีแน่นอน1,000,000%
รู้ได้ไง
ผมยังไม่ได้ถามครับผมเดาไม่งั้นแหละ
เขาบอก
เอ็งเกริ่นไว้ก่อนดีเอ็งนำไปก่อนดี
สวัสดีครับพี่สาวคนที่ขี่หลังนะ มีคนจะร้องเพลงให้ฟังครับฟังไหมครับฟังไหมครับ
ฟังฟังฟัง
พี่ทอยพี่ทอยพี่ทอย
ทำไมเสียงเขาห้าวจังวะ
พี่ทอยคนนี้จะร้องเพลงให้ฟังครับ
อยากแก้ไอ
พี่ทอย
ใครเป็นไร
ไหมครับ
ดูดิ
เสลดติดคอเหรอ
เขาแฮมเต็มไปหมดเลยดูดิ
อยากแก้ไอไหมครับ
เป็นเชี่ยอะไรไอลินไอแบคเคิล
เดี๋ ยวพี่ทอยคนนี้ร้องเพลงให้ฟังครับ บอกเลยนะครับเพี้ยนชัวร์ไม่ใช่ครับเพราะชัวร์ครับ
เชี่ยขากถูด้วย
เฮ้ยพี่เขาประมาทพี่อะ
อะไรนะ
ชายเขาโชว์แล้ว
อี
พี่ทอยเขาประมาทพี่อะพี่ต้องโชว์แล้ว
ไอ มือเลื้อนเหรอฮะ
<laughs>
มือเลื้อนเหรอฮะ
พี่ทอยครับโชว์ skill ร้องเพลงอันพอเพียนของพี่เลยครับ
เพราะอะไรนะ
พอเพี้ยนครับ <laughs> พอครับครับ
มึงพูดว่าไงนะฮะ
โชว์เลยครับพี
มึงพูดอะไรเฮียกูเห็น
่ทอย
กูคุยนอกโลกได้ยินได้ไง
เอาเพลงอะไรกันนะครับ
นอกโลกกูก็ได้ยิน
แต่ยาววันเลยครับเดี๋ยวผมร้องตามครับ
กูได้ยินลำบาก
โหมึงดีอะทำไมอะ
อย่าเอาวันเลยเดี๋ยวผมลองตาม
เดี๋ยวผมร้องเพราะเกินครับเดี๋ยวผมร้องแบบ เพี้ยนกว่าพี่ไง มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาอุ้ยไม่เห็นเลยไม่มีวานเลยครับ
ขออนุญาตแล้วกันนะครับ
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
เออไม่ใช่ <laughs> เย้
ยัง
เส้นผมมันปลิวสู่ไฟ เปลือกตาสะท้อนแสงไฟ มันทำให้ฉันคลั่งไคล้ หลงไหลในเธอ ทำได้แค่มองและยิ้ม แอบคิดบางอย่างในใจ จะเกิดอะไร หากจะชวนเธอไปที่ที่ซึ่งขอบฟ้านั้นมีเพียง อะไรต่อวะเฮียกูลืมวะ
แสงลำไหล
และจะเกินไปไหม เธอจะกุมมือเธอไว้ แนบกาย ถ้าไม่เร็วไป นักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าแค่อยากให้รู้ในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้าย เราจะไป พร้อมๆกัน
พอมากเลยครับ
พอจริงพอจริง
พอครับพอครับ
เพราะอะไรถึงมาร้องตรงนี้ดิเอ้ย
แม่นเลี้ยว <laughs> อยู่ในดงคนร้องเพลงเอ้ยไม่ใช่คนร้องเพลงคนเดียว
ฮัลโหลครับน้องๆหนูๆชื่ออะไรกันครับเนี่ย
ว่า ชื่อโลมาไอ้ข้างบนอินดา
คนที่ขาทุเมื่อกี้นี่คือใครอะ
แฟนไอ้ข้างบน
สรุปข้างบนข้างล่างโสดเนี่ย ข้างบนข้างล่างใครโสด ไม่โสดทั้งคู่ไอ้เหี้ยเงียบ
อะไรนะ
ดูทรงแล้ว <laughs> ข้างบนข้างล่างใครโสด
ให้เดาว่าใครโสด
เมื่อกี้ก็พูดอยู่ว่าข้างบนแฟนคนข้างบนข้างล่างก็ต้องโสดดิ
ใช่ เออ
<laughs>
ผมบอกแล้วพี่ทอยผมบอกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ที่เลขอะไร
แล้วข้างล่างอายุเท่าไหร่อะครับ
อายุเป็นเพียงตัวเลข
เลข 3,800ครับ3,800
เวอร์เวอร์
ถ้าคนอายุ70เล่นก็คงต้องลบเลขศูนย์ออก
จะมีคนมาเล่นอีกเหรอวะพี่
เออน่าจะมีนะ <laughs> เหมือนคนบ้าๆแบบเราไง
เฮ้ย ขอบคุณครับโอ้โห
โอ้ยขอโทษครับ
กี่บาทนี่ล้านหนึ่ง thank you ครับ
เป็นไงครับพี่ชายผมพามาคุ้มไหมครับ
คุ้มครับคุ้มเลย แล้วว่าแต่ ไม่มีหวานใจนี่แบบตามหาหวานใจอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
เวอร์
พี่ไงครับหวานใจผม
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ขอโทษครับผมพูดผิด
เออดูดิไม่ตอบเลยอ่ะ
เขาน่าจะเหม่อนะครับ
เขาตามหาหวานใจอยู่หรือเปล่าอ่ะ
อาจจะเป็นพี่ก็ได้นะครับ
เอาไป10 บาท
เอามาเลยครับ
เอ้ยเขาพูดอยู่หรือเปล่าวะ
เขาน่าจะหูดับมั้งครับมั้งนะ พี่โอนมาเลยครับ
ดูเหมือนเขาอยากจะพูดนะแต่เขา
10 บาท
ได้ยินไหม
อ๋อได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วเออผมถามว่าตามหาหวานใจอยู่หรือเปล่าครับหรือว่าเรื่อย
3057
ไม่ได้ตามหาเรื่อย
ๆอ๋อเรื่อยๆครับ สมมติว่าถ้ามีคนมาชอบอย่างนี้แบบว่าจะเปิดใจหรือเปล่าครับเนี่ย
ๆยังไม่เปิดใจ
ทำไมถึงยังไม่เปิดใจเพราะยังเด็กอยู่หรือเปล่า
เปิดใจน่าจะยังไง
ฮะ
ไม่ได้เป็นเด็ก18แล้ว
ชีแปะเย้ว
ได้
ไม่ได้
ไม่เด็ก
เส้นผมอันเพียวสวย
เธอที
มึงมาทำไม
เส้นผมอันเพียวสวย
ไอ้แมคเคิลมึงมาทำไม
หยุดกู
มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ
เอา
ฟ้องพี่ยูแน่แค่นั้นแหละ
บุชิเบล
งูมันเลื้อยเข้ามา
ไปคนอื่นต่อไปคนอื่นต่อไอ้เหี้ยเอ้ย
UCL เย่เย่
ไปคนอื่นต่อใครอะพาไปหน่อยดิ
ไปหาหม้อไปหาหม้อไป
อันนี้พูดแล้วรู้ปะ
เส้นผมมันเพียวสวยได้แต่
หาหม้อ
เดี๋ยวนี้ร้องเพลงไม่หยุดเลย
ทองแสงไฟ เอาเรามาเงามาเงา หาคน เฮ้ยเสื้อเขียวเสื้อเขียวเสื้อเขียว มุ่งตรงเสื้อเขียว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟังเพลงไหมครับ
อืม
เป็นอะไรครับ
นี่ครับคนข้างๆคนจะฟังครับจะร้องครับ เนี่ย
น้ำโอเค
แล้วโชว์เลยครับ
เดี๋ยวเราถามก่อนว่าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเมเบลครับ
เมเบล
น้ำใช่
อายุเท่าไหร่แล้วอะ อ้าว อายุเป็นเพียงตัวเลขอีกแล้วมั้งนี่
อะไรนะ
อายุเท่าไหร่ครับเราอะ
อายุ17น้ำ17
17เหรออ๋อ
ครับ
โตแล้วนี่
ใช่
เออมีเพลงอะไรอยากฟังเป็นพิเศษไหมครับ
พี่อยากร้องเพลงอะไรล่ะ
พี่อยากร้องเพลงอะไรอ๋องั้น เอาร้องเพลงที่มันเข้ากับหนูแล้วกันถ้างั้นอะ
โอเคครับ
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือเธอมีวิชา คาถาสะกดใจ ห้ามมองใครให้รักให้หลงแต่เธอคนเดียว แค่เธอ ส่งยิ้ม มา รู้ไหมว่าเธอทำฉันก็วนก็วาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ทำอย่างไรให้ฉันได้เข้าไปใกล้ๆเธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา
โอ้ตบมือตบมือตบมือ
พอแล้วครับ
น้ำ
มันน่ารักดีครับก็เลยแบบคนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้อะไรเงี้ย
ฮะ
<coughs>
เปิดจ้า
อ่ะ มีหวานใจหรือยังคะเนี่ย
อยู่นี่นายนี่คนนี้อ่ะหัวทองทองอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออ
ใช่
โอ้ยเอ้ย
ร้องเพลงให้เพื่อนเลยครับ
ร้องเพลงไปเพื่ออะไรวะไอ้สัสเลย20นาทีแล้วอีกคน
เศร้าอะเศร้า
พี่ทอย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 เห็นอะไรไหม
อีกคน ว่าไงครับ
บนฟ้า
ไหน ไหนวะ
บนฟ้าพี่ดาใช่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อ
อ๋อ
ถ้ามองใน OC อาจจะเป็นนกก็ได้พี่
เออไอ้เหี้ยไปเถอะ สัตว์เอ้ย
คนใหม่พี่คนใหม่คนใหม่เดี๋ยวผมหาแป๊บ
เย้ เอาขึ้นไม่ได้น้อง โอ้เขามีหวานใจแล้วไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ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 ยื่นมือมานี่ ฮัลโหลครับยื่นมือไหมครับ
เหมือนหรือเปล่า
ครับสวัสดีครับ
โอ้ย
นะครับสนใจ อยากมีคนร้องเพลงไหมครับ
เพลงชิวๆครับ
มีคนร้องเหรอ ได้
ใช่ครับพี่คนนี้เลยครับแน่นอนครับเพี้ยนชัวร์
ชื่ออะไรอะครับผมมาตอนแรกยังไม่ถามเลยอะ
นะชื่อโรตี
ชื่อโรตีแล้วครับอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ18
เอ้ยอีโม
18
อีโมหัวใจเพื่อนอีโมหัวใจ
ใช่
เร็วเร็วเร็ว
ทำไมอันนี้จะสัมภาษณ์เหรอ
ไม่ได้
สัมภาษณ์งานหรือเปล่าเนี่ยถามชื่ออายุเนี่ย
ไม่ได้สัมภาษณ์งานครับก็เห็นผมเห็นยืนเหงาๆนานแล้วครับก็เลยแบบว่าอยากมาร้องเพลงให้ฟัง
อ้าวผมไม่ได้เหงา
ก็ยังเห็นยืนเหงาๆไม่มีใครมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยมาเล่นด้วย
ไม่ผมยืนมือผมดูหนังอยู่ครับ
แล้ว มีหวานใจหรือยังครับเนี่ยกูถามไปก่อนเลย
ไม่มีครับเพื่อนไม่ให้มี
ฮะทำไมเพื่อนไม่ให้มีอะ
อย่าปิดกั้น
พี่ไม่ให้มีน้องไม่ให้มี
ทำไมคือคนเราใช่อย่างที่ไอ้คนเมื่อกี้บอกเลยอย่าปิดกั้นตัวเองดิครับ
เขาไม่ให้มีอ่ะเขาบอกว่า ไม่อยากเห็นเศร้าอีกแล้ว
เอ้ยแต่ว่า
แน่นอนครับ
รักครั้งใหม่อาจจะไม่มีเศร้าแน่นอนนะครับเนี่ย
เราเปิดใจ
ทำไมเหรอสภาไปเสพยาแบบยิ้มทั้งวันเลยเหรอ
ถ้าคุณปิดกั้น เดี๋ยวผมจะเป็นกุญแจให้เองครับ แน่นอนครับเข้าไม่ได้ชัวร์
คนเหนือก็นี่สำเนียงได้
ใครครับ
ตัวน่ะ
ตัวไหนครับ
บอแมนดิล่ะ
เองอ่ะเองอ่ะ
บอแมนบอแมนบอแมน
เออโอเค
พูดเหนือว่าไหนเนอร์
แต่กะ
อู้ว่าไหนอู้ว่าไหน
โอเคครับ
พอจะให้พี่ชายผมร้องเพลงสักเพลงปลดล็อกหัวใจของคุณได้ไหมครับ
อ่ะลองดูครับ
ผมว่า นึงนะผมนึกเพลงก่อน ผมมองหน้าคุณแล้วผมนึกถึงเพลงอะไรว่า
ไปลงนรกซะเธอที่รักหรือเปล่า
ไอ้แดงมันเป็นนัก
ไม่ใช่
ด้วยความยิ่งใหญ่แหละปูยิ้ม
บางละจันบางละจัน
ไอ้เหี้ยใครด่าวะ
เฮ้ย
ใจเย็นๆครับ
เวอร์
เฮ้ยเขาใส่แล้วอ่ะ
เหี้ยตรงฝั่งนู้นเดือดจิ๋มหายเลยเนี่ยแหละกูว่าคนนั้นน่าจะฟังเพลงนี้มา แดงกับเขียวอ่ะ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ เออเออ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
คือ
เอาเลยครับพี่ชัย
ผมแบบว่าผมนึกไม่ออกชื่อเพลงอ่ะมันชื่อว่าอะไรวะ
ผมรู้นะครับ
อ่ะถ้าพี่นึกไม่ออกหนูก็นึกไม่ออกอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ร้องเพลงเลิกพูดได้ปะเลิกพูดอ่ะ
โอ้โหเหมือนบอกพวกผมเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันชื่อเพลงชื่อเพลงเลิกพูด
I am so sad
อาจจะด่าทางอ้อมก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยเขาบอกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ดิ
เอ้ยเขาบอกไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ที่
เราต้องให้ความเคารพของเขา
เราอย่าร้อนตัวดีกว่า
ใช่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 การแต่กระทุยการตัดสินใจของเขา
เอ้ยอย่ามาพูดเคารพการตัดสินใจของเราได้ปะ
ได้ครับ
ทำไมอะ
ไม่ได้ครับใช่ไหมครับ
อุ๊ย
อ่ะ
เชื่อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช่
ฝังใจมากับคำนี้แน่ๆเลย
มายืนเรียงแถวไหมครับเรียงหน้ากระดานครับ
เร็วๆประเทศมันจะรีแล้ว
เออเนี่ยลีลา
ใช่ลีลาเยอะไม่ดีนะครับ
ผมจำได้แล้วว่ามันเพลงอะไร
อุ๊ย
ผมอยากให้ใช้ใจฟังนะครับโอเคไหม
เอาใช้ใจฟังนี่มันจะได้ยินไหมเนี่ยมันจะใช้หูฟังเนี่ย
โอ้โหไปทืบดิเราเล่นเราเล่น
ใจเย็นนะเราตัวคนเดียว
5 นาทีแห่งความตาย
อันนี้โอ้เพราะเกิน
ยัง
ใช่เอาเหรอ
<coughs> แป๊บนึงนะครับผมขึ้นไม่ถูกโทษที
เกือบเล่นลุ่น
ไอคนลุ้นก็ลุ้น
จริง
ความน่ารักของเธอมันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้องวายต้องโทษเธอทำไมนะถึงดูดีคนอย่างเธอคงมีคนจีบมากมายจะให้มาสนใจระหว่างฉันมันคงฝันมากเกินไปแอบชอบเธอในใจก็ยังไม่กล้าจะพูดไปอยู่ตรงนี้แอบมองข้างๆหัวใจวันวันก็เอาแต่เพ้อถึงเธอรู้ดีว่าได้แค่ฝันละเมอภาพเธอมันยิ่งชัดเจนชัดเจนขึ้นทุกวันจิตใจมันล่องลอยอยากจะบอกว่ามันชอบเธอนะจะเป็นไปได้ช่วยหันมามองตรงนี้ได้ไหมกลัวใครต่อใครจะมาพลากไปทำไมได้เธอเป็นแฟนมันคงต้องพลา ดไป คงทนไม่ไหวถ้าใครได้ความน่ารักของเธอมันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้องวายต้องโทษเธอทำไมนะถึงดูดี คนอย่างเธอคงมีคนจีบมากมายจะให้มาสนใจ คนอย่างฉัน ความน่ารักของเธอมันทำใจละลาย อีกหน่อยมันคงต้องวายต้องโทษเธอทำไมนะถึงดูดีคนอย่างเธอคงมีคนจีบมากมายจะให้มาสนใจคนอย่างฉันมันคงฝัน มากเกินไป ผมคงไม่ฝันมากเกินไปใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้เพอมากเพอมาก
เรา ไม่เปิดใจหน่อยเหรอครับ
ไม่มีครับ
ฮะ อะไรนะ
ใจผมสลายครับผมใจ
ใจผมสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย
ใช่ใจผมมันกลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วไม่มีแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะเอามาประกอบใหม่ทีละชิ้นหนึ่ง
จ้าจ้า
โอเคเปล่า
ไปแล้วจ้า
เออดูดี ดูดี โอ้โห
เจอกันในวันที่ชาติต้องการอีก1 นาที
อ๋อ
พี่มองท้องฟ้าดิ
โอ้โหคือเห็นนกเต็มไปหมดเลยอ่ะครับน้อง
ไปพี่ชายหาใหม่เฮ้ย
ๆนาทีเดียวไม่ทันแล้วครับ เขาไม่เปิดใจให้พี่เลยเหรอวะ เศร้าอ่ะ
ใจผมมันกลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้ว
ไปดีกว่าไม่แข่งไปนั่งอยู่คนเดียวในห้องมืดดีกว่า
วันนี้วันดวงสวยของพี่ทอยชัด
บ๊ายบายบ๊ายบาย
งั้นไว้เจอกันนะครับ
ๆมีแต่คนมีคู่
หวังว่าเราจะได้ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ
เออโอเคครับ
ถ้าเราเจอกันอีก ผมจะเป็นกุญแจให้นะครับ
กุญแจอะไร
ให้คุณเปิดใจไงครับ
อันนั้นกุญแจห้องมาโถเอ้ย
โอเคงั้นกุญแจห้องก็ได้ครับไปเจอกันที่ห้องนะครับ
จ้า
โอเคครับ
บ๊ายบายครับ
เออบ๊ายบายครับเฮ้ยพวกเองมีอะไรจะฝากถึง
ฝากถึงเลยครับ
ฝากถึงอะไรก็ได้พูดมาดิ
เออผม นายสมจุ้ยเอ้ยไม่ใช่ ผม ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย See you again.
แค่นี้เหรอวะ
เกิน
มักเด้อมักเด้อ
โอเค
มักเด้อมักเด้อ
โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับ EP นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้จีบสาว fail นะครับไอ้เหี้ยแม่งมีแต่คนมีแฟนแล้วเฮ้ยเจอคนไม่มีแฟนก็ไม่เปิดใจครับไปแล้วครับทุกคนโอ้โหนกไม่ได้มีแค่บนฟ้านะครับเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆหมาดีประเทศพอดีเลย
この夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。